สำหรับแบบฝึกหัดชุดนี้เป็นแบบฝึกหัดลอการิทึมชุดที่สิบ ซึ่งประกอบด้วยรูปอย่างง่ายของล็อก สมการล็อกอสมการล็อก สิ่งที่ต้องจดจำให้ได้ก็คือสมบัติของล็อกทั้งสิบข้อ โดเมนของล็อกต้องเป็นจำนวนจริงบวก และล็อกเมื่อไหร่เป็นฟังก์ชันเพิ่มเมื่อไหร่เป็นฟังก์ชันลด เราต้องทำอย่างไรกับมันเชิญเลยครับ การหาคำตอบของสมการล็อกในข้อนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการพิจารณาโดเมนของล็อกซึ่งต้องมากกว่าศูนย์ ก้อนนี้ครับต้องมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นได้ x มากกว่าลบสาม ส่วนก้อนนี้ ไม่มีโอกาสน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะจำนวนใดๆยกกำลังสองน้อยสุดเป็นศูนย์แถมมีบวกด้วยหนึ่ง ลำดับต่อไปเริ่มจัดการสมการล็อกย้ายชุดตัวแปรไว้ด้วยกันชุดตัวเลขไปต่างหาก ใช้ค่าก่อนนะครับเป็น ล็อก เสร็จแล้วกระบวนการย้อนกลับผลลบของล็อกเท่ากับล็อกของผลหาร ตอนนี้ดึงเก้าออกมาก่อนนะครับ ก้อนนี้เขียนที่อยู่ในรูปล็อก ก้อนนี้เท่ากันแล้ว เราจึงสรุปว่า เสร็จแล้วตัดทอนครับ ตัดทอน นี่หนึ่ง ลำดับต่อไป นะครับ ส่วน ไม่มีโอกาสเท่ากับศูนย์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใช้การคูณไขว้ได้เลย เป็น x บวกสาม เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง ย้ายมากองข้างเดียวกันแล้วแยกตัวประกอบครับ x กำลังสอง ลบ x ลบสอง แยกตัวประกอบได้เป็น x ลบสอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ได้ x เท่ากับ สองแล้วก็ลบหนึ่ง ครับดูเงื่อนจำเงื่อนไขจำกัดของข้อนี้ x ต้องมากกว่าลบสาม นะครับเราได้ x เป็นสองกับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งสองคำตอบครับ
การหาคำตอบของสมการล็อกในข้อนี้ เราจะใช้สมบัติของล็อก ที่ว่า a ยกกำลังล็อก x ฐาน a เท่ากับ x สังเกตนะครับ ตัวนี้จะเหมือนกัน ตัวนี้ จะเหมือนกัน ทีนี้ในโจทย์ นะครับยี่สิบเจ็ดเกี่ยวกับสามยังไง สามยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ด เราจะเขียนเป็น ล็อก ข้อนี้เป็นฐานสิบนะครับ x บวก สามยกกำลังสาม ล็อกสองฐานสาม ขวามือเหมือนเดิม เสร็จแล้วตามสูตรหน้าล็อกจะต้องไม่มีอะไรอยู่เลยแต่เรายังมีสามอยู่ เราก็ใช้คุณสมบัติของล็อก นะครับล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อกแต่ ในกรณีนี้เป็นกระบวนการย้อนกลับ เราจึงเขียนได้เป็น ตรงนี้ นะครับ ตรงกับสมบัติของล็อกแล้วเราจะเขียนได้เป็น ล็อก x บวก สองยกกำลังสาม เท่ากับ ขวามือหนึ่ง นะครับในข้อนี้เป็นล็อกฐานสิบเราสามารถเขียนได้เป็นล็อก สิบ ฐานสิบนะครับ เราไม่นิยมเขียนฐาน เราสรุปว่า x บวกสองยกกำลังสามก็คือแปดนั่นเอง เท่ากับสิบ x เท่ากับสิบลบด้วยแปด เท่ากับสอง นะครับข้อนี้ไม่มีเงื่อนไขใดจำกัดนะครับคำตอบคือสองครับ
การหาคำตอบของสมการล็อกข้อนี้ก่อนอื่นเรามาพิจารณาโดเมนก่อน ก้อนนี้มากกว่าศูนย์ จะได้สมการเป็น x มากกว่าลบสี่ intersection กับก้อนนี้มากกว่าศูนย์ จะได้ สอง เอ็กซ์ มากกว่าลบสามได้ x มากกว่าลบ สามส่วนสอง intersection กับ ก้อนนี้มาก ก้อนนี้มากกว่าศูนย์ ได้อะไรได้ x น้อยกว่า หนึ่งส่วนสอง ได้มาสามชุด มาหาข้อสรุปก่อน ก่อนอื่นเราจับคู่นี้ intersection กัน นะครับก็จะได้ x มากกว่า ลบสามส่วนสอง มา intersection กับก้อนนี้ สรุปแล้วเราจะได้ x อันนี้คือชุดโดเมนของล็อก เราหาคำตอบเสร็จแล้วเราต้องมา intersection กับส่วนนี้ ลำดับต่อไปเราก็มาจัดการ ข้อนี้เป็นล็อกฐานสิบทั้งหมด ใช้กระบวนการย้อนกลับด้านซ้ายมือ ผลบวกของล็อกเท่ากับล็อกของผลคูณ เป็นล็อกฐานสิบนะครับเราสรุปว่า x บวกสี่ คูณด้วย สอง x บวกสาม เท่ากับหนึ่งลบ สอง x แต่ด้านซ้ายเป็น สอง x กำลังสอง แปด x บวก สาม x เป็น สิบเอ็ด x บวกสิบสอง ย้ายซ้ายมือลบหนึ่งบวก สอง x เท่ากับศูนย์ จัดการบวกลบเอกนามให้เรียบร้อยได้ ไปดี สอง x กำลังสองบวก สิบสาม x ลบ สิบเอ็ด บวกสิบเอ็ดนะครับเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบได้เป็น สิบ บวกสิบเอ็ด กับบวกหนึ่ง สิบเอ็ดกับบวกหนึ่ง ครับ ลบหนึ่ง นะครับไป intersection กับตรงนี้ เพราะฉะนั้น คำตอบที่ใช้ไม่ได้คือ นะครับ นี่คือคำตอบข้อนี้ครับ การหาคำตอบอสมการล็อกในข้อนี้ ลำดับแรกมาดูข้อจำกัดของล็อกก็คือโดเมนต้องมากกว่าศูนย์ ก้อนนี้มากกว่าศูนย์ ได้ x มากกว่าลบหนึ่ง intersection กับ ก้อนนี้มากกว่าศูนย์ ได้ x มากกว่า ลบสอง intersection กับ ก้อนนี้มากกว่าศูนย์ ได้ x มากกว่าหนึ่งส่วนสาม สรุปแล้วทั้งสามก้อน intersection กันได้ x มากกว่าหนึ่งส่วนสาม ลำดับต่อไปไปพิจารณาฐานล็อกครับนี้หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง เราจะทำ ทุกก้อนให้มีฐานเป็นหนึ่งส่วนสองก่อน ก้อนแรกคงไว้อย่างเดิม ไปพิจารณาก้อนนี้หนึ่งส่วนสี่ ก็คือหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองเลขชี้กำลังของฐาน ย้ายมาเป็นตัวหาร กลายเป็นล็อก ฐานหนึ่งส่วนสอง x บวกสอง ลบด้วย เหมือนเดิม ศูนย์ ก็คือ ล็อก หนึ่งฐานหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้วเราใช้คุณสมบัติของล็อกในข้อที่ว่า ล็อกของผลคูณเท่ากับผลบวกของล็อกล็อกของผลหารเท่ากับผลลบลบของล็อกแต่ในข้อนี้ เป็นกระบวนการย้อนกลับ นะครับคู่นี้ ต้องคูณกันเพราะเครื่องหมายบวก ก้อนนี้ ต้องเป็นตัวหารเพราะเครื่องหมายลบ ทุกก้อนมีฐานเป็นสองหมด ตรงนี้ตัดทอนเลขหมดไปนะครับเป็นหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเราเขียนได้เป็นล็อก ฐานหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่งคูณด้วย x บวกสอง หารด้วย เก้า x ลบสาม ขวามือคงเดิม
เป็นอสมการนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ในข้อนี้เป็นอสมการ นะครับที่มีฐานเท่ากับ ฐานเท่ากับหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นเป็น ฟังก์ชันลด เป็นฟังก์ชันลดนะครับเราต้องกลับเครื่องหมายเราจึงสรุปว่า เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง x มากกว่าหนึ่งส่วนสาม ข้างล่าง ไม่มีโอกาสเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับ x มากกว่าหนึ่งส่วนสามข้างล่างไม่มีโอกาสเป็นศูนย์อยู่แล้ว เราใช้คูณไขว้ย้ายข้างได้เลย ส่วนไม่มีโอกาสเป็นศูนย์แล้วนะครับ เพราะข้อจำกัดของโดเมน ให้ x มากกว่าหนึ่งส่วนสาม ด้านซ้ายแจกแจงให้เรียบร้อยได้ x กำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ บวกสอง มากกว่าหรือเท่ากับ เก้า เอ็กซ์ ลบสาม เสร็จแล้วย้ายมาด้านซ้ายบวกลบเอกนามให้เรียบร้อย x กำลังสองไม่มีใครยุ่งด้วย เก้า เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ นะครับย้ายมาเป็นลบ เก้า เอ็กซ์ เจอกับบวกสามก็เป็น ลบ หก เอ็กซ์ บวกสอง ย้ายมาเป็นบวกสามก็เป็น บวกห้า เราแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบห้า x ลบหนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ มาดูเขียนเส้นจำนวนกัน ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นห้า ตรงไหนเป็นหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามอยู่ตรงนี้ สมการก่อนครับ มากกว่าศูนย์ใช้ช่วงบวก เพราะฉะนั้นใช้ช่วงนี้กับช่วงนี้ เขียนได้เป็น ญาติลบเพื่อให้เป็นจุดโป่งนะครับ เสร็จแล้วข้อจำกัดของล็อกเราว่ายังไง ยาวนิดนึง ข้อจำกัดของล็อกเราได้ x มากกว่าหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นคำตอบของล็อกก็คือ คำตอบของล็อกก็คือช่วงนี้ อันนี้คือ x น้อยกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งส่วนสาม อันนี้คือ x มากกว่าห้าคำตอบของล็อกข้อนี้ก็คือ x เท่ากับ x เท่ากับ เปิดหนึ่งส่วนสามถึงเปิดหนึ่งยูเนียนกับ เปิดห้าถึง infinity นะครับ
ท้ายคลิปครับ อยากให้เด็กๆทุกคนหันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์ เนื่องจากคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เช้าจนเย็นตั้งแต่เกิดจนตาย ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุข และสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ